คติประจำใจ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะครับ จงทำดีเข้าไว้ อย่าน้อยใจในโชคชะตา สักวันความดีที่เราทำจะส่งผลให้เราได้ดีนะครับ คนที่ทำชั่ว สักวันเขาก็จะได้รับกรรมที่เขาทำไว้นะครับ คนที่ทำดี ให้ทำดีต่อไปนะครับ อย่าย่อท้อ อย่าท้อแท้ สักวันต้องได้ดีครับ ทำดีเข้าไว้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น สักวัน ฝันของเราจะเป็นจริง สู้ๆครับทุกคน อุปสรรค หรือปัญหามีไว้พุ่งชน อย่ายอมแพ้ อย่าท้อแท้ สู้ๆนะครับทุกคน ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว ให้ยึดหลักนี้ไว้นะครับ สู้ต่อไป เมื่อตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่ ขอให้สู้ ยืนหยัดสู้กับมัน ทำให้ดีที่สุด ทำให้ถึงที่สุด สักวันความสำเร็จจะเป็นของเรานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สู้ๆกับเศรษฐกิจแบบนี้ ขอให้เราผ่านพ้น สิ่งที่ทำให้เราท้อแท้ สิ่งที่ทำให้เราผิดหวัง ขอให้เราจงสู้และยืนหยัดทำในสิ่งที่ดี ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ